มั่น ตอนที่ตระกูลเจียงมีเกียรติพวกคุณเป็นคนขอแต่งงานเอง ตอนนี้ครอบครัวเราแย่และพวกคุณมาทำแบบนี้เหรอ
พ่อ เรื่องนี้โทษใครไม่ได้หรอก โทษแต่พี่สาวที่พิการ และทำตัวเสียหาย
ถ้าไม่มีใครยอมแต่งงานกับเธอ แล้วเธอจะมีค่าอะไร เอาเงินที่ฉันส่งให้เธอกลับคืนมา และเราขาดกัน
พ่อ
เรียกฉันว่าอะไร
พ่อ
ฉันให้เรียกใหม่
พ่อ
ฉันให้เรียกใหม่
ประธานจี ยังไม่นำของเน่าเท่าของเธอคลานออกไป
หยุดก่อน ถ้าพวกเขาไม่แต่ง ผมจะแต่งเอง
แม่
เฮ้ยนั่นมัน
นี่คุณมั่นใจเหรอว่าจะรับลูกสาวผม
คุณจ้าน พี่สาวของฉันเป็นคนพิการ แถมยังเคยมีลูกมาแล้ว เธอไม่คู่ควรกับคุณค่ะ
ผมยึดมั่นในคำสัญญาเสมอ เมื่อมีกำหนดการแต่งงานแล้ว ผมก็ต้องแต่งงานกับเธอ แถมลูกของผมยังชอบเธอด้วย
มีคนบอกว่าจ้านซีเลี่ยงเป็นนักธุรกิจที่เด็ดขาด ที่ควบคุมเศรษฐกิจครึ่งหนึ่งของโลกกลับยอมรับแต่งงานกับคนพิการอย่างฉัน ลูกจ๋าแม่เป็นแค่คนพิการ แม่ดูแลตัวเองยังไม่ได้ ลูกยังต้องการให้แม่เป็นแม่ของลูกไหม
แน่นอนตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นก็ชอบพี่แล้ว
ถ้าลูกของฉันยังไม่จากไป ตอนนี้คงอายุประมาณนี้
ในเมื่อบริษัทหลงชวนได้ตกลงแต่งงานกับตระกูลเจียงแล้ว คนที่กล้ารังแกภรรยาของผมก็ต้องถูกลงโทษ
คุณหมายถึงการแต่งงานของตระกูลเจียงกับตระกูลจาน
ผมขอประกาศ บริษัทหลงชวนจะเลิกสนับสนุนตระกูลใหญ่ทั้งสี่เปลี่ยนงานมั่นเป็นงานแต่ง
ประธาน
ประธานจานยกโทษให้เธอ ถ้าคุณเลิกสนับสนุนบริษัทของฉันจะล้มละลายประธานจาน
พวกเราโง่มากที่ไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังของคุณเจียงอะโปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะ
ถ้าพวกนายไม่ไปให้พ้นหน้าฉัน มันคงไม่ใช่แค่ล้มละลาย เมืองที่พม่ายังขาดคนอยู่เลย
เฮ้ยจะไปแล้วพวกเราจะไปเราจะไปแล้วไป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 
ประธานจ้านบ้านหรูที่คุณต้องการ10หลัง รถหรู10คัน เงินสดพันล้าน และมงกุฎราชินีส่งถึงแล้วนะครับ โปรดตรวจสอบด้วยครับ
ประธานเจียง นี่คือสินสอดที่ผมใช้แต่งงานกับลูกสาวคุณ แค่นี้พอไหมครับ
พอแล้วหนุ่ม แค่นี้ก็กอบกู้ตระกูลเจียงได้หลายร้อยรอบ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะไม่ให้ใคร มาแกล้งแม่ลูกของผม ในโลกนี้จะไม่มีใครกล้าแกล้ง